นักพายเรือลุ้นโอลิมปิกรายได้ไม่พอใช้ หันมาทำ OnlyLandsFool ทำคลิปเหลียวสูบนเครื่องบินดัน mass สุดท้ายโดนแบน 2 ปี เคิร์ตอดัมโรเซนทัลนะคะ นักพายเรือแคนูชาวอังกฤษวัย 23 ปีทีม GB ถูกองค์กรกีฬาสั่งแบนยาวถึง 2 ปี หลังจากที่พี่แกเนี่ยโพสต์คลิปกิจกรรมทางเลศพูดนะคะ บนเครื่องบินแล้วก็โพสต์ลง IG ของตัวเอง องค์กรนะคะบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้วงการเสื่อมเสีย รายงานระบุว่าเมื่อเดือนมีนาคมนะคะ พี่แกก็ได้อัปโหลดวิดีโอที่แสดงให้เห็นพฤติกรรมทางเลศพูด หรือกิจกรรมการเหลียวสูลักชุกล่าวู่เล็ดยุดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันลงใน OnlyLandsFool ได้นะทำของตัวเองเนี่ยแหละ ในขณะที่ตัวเองอยู่บนเครื่องบิน น่าจะเป็นการลักชุกล่าวูหรือเปล่า แอดมินพิซมี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ ยังไม่ได้เคยดูคลิปอะไรตรงนี้เลย ไม่มีวาร์ปด้วยอ่ะเขาก็โพสต์ลงใน IG ตัวเองนะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามถึง 100,000 กับ 9,000 คน เคิร์ตอดัมเนี่ยโดนลงโทษ ห้ามแข่งขัน ห้ามฝึกซ้อมเป็นเวลาถึง 2 ปี ถูกถอดชื่อออกจาก World Class Program นะคะ ซึ่งเป็นโครงการสนับสนุนด้านเงินทุนสำหรับนักกีฬาทีม GB ที่มีเป้าหมายเข้าร่วมโอลิมปิก 2028 แล้วก็ 2032 เจ้าตัวนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport บอกว่ารู้สึกว่าโทษแบนมันรุนแรงเกินไปปะ การโพสต์วิดีโอเนี่ยมันไม่ควรนำไปสู่การแบน เรื่องแบบนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้านักกีฬาได้รับเงินทุนสนับสนุนที่เหมาะสม เพราะว่าเขานะคะได้รับเงินทุนสนับสนุนจาก Paddle UK ค่ะเพียงปีละ 16,000 ปอนด์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 700,000 บาทต่อปีนะ ปีละ 700,000 แต่ทีเนี้ยเขาสามารถทำเงินได้มากกว่า 100,000 ปอนด์หรือว่า4,400,000 บาทในช่วง 5 เดือนแรกของปี ก็คิดเอาว่านี่แค่ 5 เดือนแรกนะ สมมติว่าประมาณปีหนึ่งนี่ก็ประมาณ 10 ล้านบาท 10 ล้านบาทกับ 700,000 มันต่างกันเหมือนกันนะ เพราะว่า 5 เดือนแรกเขาทำเงินจาก OnlyLandsFool ทำคลิปเหลียวซูลง IG ลง OnlyLandsFool อะไรอย่างเงี้ยแบบสมาชิกอย่างเงี้ยก็ได้หลายล้านแล้วอะ เขาก็ยอมรับนะคะว่าวิดีโอเนี่ยมันก็บ้าเกินมันก็อุนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมาย น่าจะเป็นกฎหมายทางบ้านเขานะ แล้วเขาก็บอกอยู่นะคะว่า สุขภาพจิตใจตอนที่โพสเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกที่ชีวิตเห็นความก้าวหน้าทางการเงิน โพสคลิปเหลียวซูเสร็จปุ๊บเงินมาเลย เป็นครั้งแรกที่สามารถหาเงินทุนฝึกซ้อมเองได้ เป็นครั้งแรกที่ซื้อของดีๆให้แม่ได้ หลังจากที่แม่เสียสละทุกอย่างเพื่อเขาการทำวิดีโออุ <laughs> แบบนั้นมาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็เลยอยู่แบบว่า เขาก็โอเคในการทำวิดีโอแบบเนี้ย ทีนี้พอนักข่าวถามนะคะว่าเสียใจหรือเปล่าเขาก็บอกว่าถ้ามองย้อนกลับไปตอนนี้ก็คงไม่โพสอะไรแบบนั้นแหละแต่ถามว่าเสียใจไหมก็ไม่อ่ะก็ได้เงินเชิด